โรงเรียนวัดเจติยาราม บัณฑิตประชาน้อยพานิช สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาราชบุรีเขตหนึ่ง บริหารงานโดย ผู้อำนวยการอนุวัฒน์ ทวีผล เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสอง จนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม มีนักเรียนจำนวน สามร้อยสาม คน เป็นโรงเรียนขนาดกลางและขยายโอกาสทางการศึกษา ปัจจุบันโรงเรียนของเรามีผลงานเป็นที่ยอมรับจากชุมชน ผู้ปกครอง และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้รับการคัดเลือกและการยกย่องเชิดชูเกียรติ เป็นโรงเรียนคุณธรรมต้นแบบจังหวัดราชบุรี เป็นโรงเรียนคุณธรรมสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ระดับสี่ดาว และได้รับคัดเลือกเป็นองค์กรคุณธรรม
ปัจจุบันหากเราต้องการมุ่งเน้นให้ผู้เรียนเกิดคุณธรรมอัตลักษณ์ และมีทักษะชีวิตในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด แต่ติดที่กระบวนการหรือความรู้ความเข้าใจ ลองมาใช้เจติยารามโมเดล อาจทำให้การเรียนการสอนของคุณครูง่ายดาย โดยการพัฒนาโรงเรียนทั้งระบบ Whole School Approach ผ่านกระบวนการการมีส่วนร่วม การแลกเปลี่ยน การให้คำแนะนำ การกระจายอำนาจ ทำให้เกิด สี่ เอ็ม ยกกำลังสอง คือการบริหารจัดการโรงเรียน การบริหารจัดการห้องเรียน การบริหารจัดการเครือข่าย การบริหารจัดการสื่อสารสนเทศ โรงเรียนคุณธรรม ห้องเรียนอริยะ โครงงานคุณธรรม คุณธรรมอัตลักษณ์ ส่งผลให้โรงเรียนมีสื่อคุณธรรม Moral Innovation เป็นผลงานที่เด่นชัด
ซึ่งคุณครูจะต้องค้นหาเป้าหมายร่วมกันระหว่างทีมพี่เลี้ยง ผู้บริหาร และคุณครู เมื่อได้เป้าหมายแล้วก็ไปพัฒนาโครงการของโรงเรียน โดยมีการจัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างโรงเรียนและชุมชน มีการอบรมพัฒนาการจัดทำสื่อการเรียนรู้ของคณะครู การอบรมพัฒนาทักษะชีวิตในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ให้กับนักเรียน การจัดสัมมนาเปิดบ้านอารยะ เพื่อเผยแพร่ผลงานและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างโรงเรียนเครือข่ายและชุมชน ครูได้มีการจัดทำแผนพัฒนาการจัดการเรียนรู้ ห้องเรียนอริยะเจที คือรูปแบบการจัดการเรียนรู้ในชั้นเรียน โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ประกอบด้วย การจัดการเรียนรู้เพื่อให้เด็กคิด เด็กนำ เด็กทำ เด็กเสนอ เด็กทบทวน เด็กบันทึก ด้วยการผสมผสานเนื้อหาในการพัฒนาพฤติกรรมเชิงคุณธรรม ที่นำไปสู่การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน เพื่อให้นักเรียนเกิดทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้น ขั้นตอนที่หนึ่ง ผู้สอนนำคุณธรรมอัตลักษณ์มาแทรกในการจัดการเรียนรู้โดยสร้างข้อตกลงร่วมกัน คือการให้ผู้สอนกับผู้เรียน ร่วมกันกำหนดคุณธรรม และพฤติกรรมที่จำเป็นต้องใช้เป็นข้อบังคับร่วมกันตลอดการเรียนรู้ โดยในส่วนของพฤติกรรม ผู้สอนกำหนดหนึ่งข้อ ผู้เรียนร่วมกันกำหนดหนึ่งข้อ ขั้นตอนที่สอง โดยเรียนรู้เป้าหมายของการเรียนรู้ วิชา กิจกรรม ขั้นตอนที่สาม ด้วยกระบวนการพัฒนาพฤติกรรมเชิงคุณธรรมของผู้เรียน หก ขั้นตอน ประกอบด้วย ขั้นเด็กคิด ขั้นเด็กนำ ขั้นเด็กทำ ขั้นเด็กเสนอ ขั้นเด็กทบทวน ขั้นเด็กบันทึก ขั้นตอนที่สี่ โดยผู้สอนตกลงกับผู้เรียน นำสิ่งที่ได้เรียนรู้มาบันทึก โดยให้ผู้เรียนเลือกการบันทึกโดยการวาดภาพระบายสี เขียน หรือทำเป็นสื่อการสอนก็ได้ ขั้นตอนที่ห้า โดยนำข้อตกลง หนึ่งบวกหนึ่ง มาประเมินผลการเรียนรู้ ขั้นตอนที่หก โดยสังเกตพฤติกรรมผู้เรียนและติดตามเพื่อปรับพฤติกรรม นอกจากนี้ยังใช้ระบบ คิว อินโฟ ในการบริหารจัดการโรงเรียน
เมื่อนักเรียนได้มีโอกาสแสดงความคิดเห็น ฝึกทักษะการคิดวิเคราะห์ ได้นำเสนอและทบทวนบทเรียนหรือเรื่องราวนั้นๆ จะส่งผลให้นักเรียนเกิดพฤติกรรมเชิงคุณธรรม
โรงเรียนวัดเจติยารามเนี่ย ได้รับการประกาศให้เป็นโรงเรียนคุณธรรมระดับสี่ดาวของสำนักงานคณะกรรมการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับ วันนี้ผมได้มีโอกาส มาร่วมงาน เปิดบ้านอริยะของ โรงเรียนวัดเจติยาราม ซึ่ง เป็นความภาคภูมิใจอย่างหนึ่งของพวกเราชาวสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาราชบุรีเขตหนึ่ง ซึ่ง มี หลากหลายการจัดการเรียนรู้ โรงเรียนแห่งนี้ก็จะเป็นรูปแบบหนึ่งในการจัดการเรียนการสอนโดยเน้นเรื่องคุณธรรม ปรัชญาการศึกษามีอยู่สามข้อนะครับคือข้อที่หนึ่งเก่ง ดีและก็มีสุข เพราะฉะนั้นโรงเรียนแห่งนี้เป็นโรงเรียนที่สามารถขับเคลื่อนให้การจัดการเรียนการสอนได้ครบองค์ประกอบคือเก่งดีและมีสุข ผมในนามของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาก็ต้องขอชื่นชมท่านผู้บริหารชื่นชมคุณครู ขอบคุณเครือข่ายต่างๆไม่ว่าจะเป็นผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นที่ให้การช่วยเหลือสนับสนุน ผมขออนุญาตการันตีนะครับว่านักเรียนที่มาเรียนที่แห่งนี้นะครับอย่างน้อยเนี่ยเรื่องคุณธรรม ความรู้ความสามารถเนี่ยจะต้องควบคู่กัน แล้วก็อนาคตข้างหน้าเขาจะเป็นคนดีของบ้านเมืองแล้วก็เป็นคนดีของจังหวัดราชบุรีครับ
จากการที่โรงเรียนได้เข้าร่วมโครงการนี้ทำให้โรงเรียนได้มีการพัฒนาขึ้นทั้งระบบ โดยผมในฐานะผู้อำนวยการโรงเรียนได้ส่งเสริมและอำนวยการสนับสนุน ให้มีการกระจายอำนาจให้กับคณะครูแกนนำ คุณครูประจำชั้น ได้ดำเนินการจัดการเรียนการสอน ห้องเรียนอริยะ โดยการรวมกลุ่มจัดทำ พี แอล ซี ขึ้น ส่งผลให้นักเรียน เกิดทักษะชีวิตในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด มีคุณลักษณะพึงประสงค์ สอดคล้องกับคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน คือมีระเบียบวินัย ซื่อสัตย์ จิตอาสา และพอเพียง และทำให้โรงเรียนมีสื่อคุณธรรม ซึ่งเป็นนวัตกรรมเด่นของโรงเรียนขึ้น นอกจากนี้พฤติกรรมการเรียนการสอนของคุณครูก็เปลี่ยนไป ครูทำให้เด็กได้เกิดการปฏิบัติจริง เด็กมีการสนุกสนานกับการเรียน มีพฤติกรรมเชิงคุณธรรมมากขึ้น อีกทั้งยังมีการส่งเสริมให้คณะกรรมการสถานศึกษาชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมในการดำเนินกิจกรรมในครั้งนี้
สังเกตจากนักเรียนเมื่อก่อนนี้ก็มีระเบียบวินัยดีอยู่แล้ว แต่หลังจากที่จัดกิจกรรมอาริยะนี้ขึ้นมา เด็กๆก็ดูมีระเบียบวินัยมากยิ่งขึ้น สังเกตจากการที่ไปวัดไปเจอกันที่วัดคุณครูพานักเรียนมาทำบุญที่วัด นักเรียนก็จะมีความรับผิดชอบ มีการช่วยเหลือผู้สูงอายุ มีการช่วยเหลือทางวัดจัดโน่นทำนี่โดยที่ไม่ต้องบอก แล้วก็การเดินมาก็เป็นระเบียบเรียบร้อย จัดวางรองเท้าเรียบร้อย พูดจาก็เรียบร้อยขึ้น มีความระมัดระวังมากขึ้น ดูเด็กๆมีความรับผิดชอบ มีความดีขึ้นเยอะ หลังจากที่ได้สังเกตมา บางครั้งผ่านไปทางเจดีย์เนื่องจากบ้านอยู่ใกล้นี้ใกล้กับบริเวณโรงเรียน ผ่านไปทางเจดีย์ก็จะเห็นเด็กๆเนี่ยทำความสะอาดบริเวณรอบๆเจดีย์บริเวณร่องน้ำโดยที่ไม่ต้องมีคุณครูออกมาเด็กๆเขาจะช่วยกันทำเองตลอดค่ะ
ห้องเรียนอารยะทำให้พวกผมและเพื่อนๆได้มีความสามัคคีในการทำงานร่วมกันมากขึ้น พวกผมและเพื่อนๆจะเป็นผู้คิด ผู้นำ ผู้ทำ ผู้เสนอ ผู้ทบทวน และผู้บันทึก พวกผมและเพื่อนๆได้รับคุณธรรมหลายอย่างจากการจัดกิจกรรมครั้งนี้ เช่น ความซื่อสัตย์สุจริต ห้องเรียนอารยะเป็นห้องเรียนที่เน้นให้นักเรียนแสดงความคิดเห็นเอง ทำกิจกรรมเอง แต่ห้องเรียนปกติจะเน้นให้คุณครูบอกคำตอบมากกว่าครับ ผมชอบห้องเรียนอารยะมากครับ
การเรียนห้องเรียนอารยะส่งเสริมให้พวกเราเกิดคุณธรรมด้านต่างๆ เช่น ความมีน้ำใจ ความซื่อสัตย์สุจริต และความมีจิตสาธารณะค่ะ และพวกเรายังลองให้รุ่นน้อง ฝึกคิด ฝึกนำความคิดของตัวเองมาเสนอให้เพื่อนๆฟัง และเราชอบกระเช้าทานบารมีที่พวกเราช่วยกันทำมากค่ะ
ห้องเรียนอริยะทำให้เด็กๆ ได้ความรู้และมีความสนุกสนานเพลิดเพลิน และมีกิจกรรมที่จัดให้นักเรียนได้เขียน ได้คิด และได้ทบทวนอีกมากมาย แถมยังมีตลาดนัดคุณธรรม ฉันชอบกิจกรรมนี้มากค่ะ